I'm a big, big girl in a big, big world.
เป็นเรื่องดีที่สุด เดี๋ยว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  โอ้ ว้าว พวกคุณมากันยังไงเนี่ย
แล้วคุณทำไมมาช้า คุณแวะบ้านกิ๊กอยู่ใช่ไหม
เอาอีกแล้วกูยังไม่เริ่มเลย มามามาด้วยกันมาด้วยกัน มันรถติดรถติด มันรถติดกินข้าวด้วย
รถติด เอากิน
รถติดหรือว่าคุณแวะทำอะไรอยู่
เอ้ยว่าได้แม่เฮ็ดอีหยังมากกับหมาหน่อย
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เสื้อคู่ด้วย เออเอาสิ ไอ้โอ้โหแมสคู่ด้วย
โอ้
เออเอาสิ รองเท้าไม่คู่เนอะ อ่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยแต่ขอบตาไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่ ไม่ไหว
ใช่ครับผมไม่เหนื่อยแต่ที่ผมเหนื่อยคือผมต้องมารอเนสกาแฟครับ
เอ อ เออก็คอยก็จะหาเสื้อผ้าใส่ได้นะเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยไปรอไปรอร้านสกรีนเสื้ออยู่เนี่ย
โอ้เสื้อ ซักหรือยังซักหรือยัง
คิด เอาความจริงไหม
อ่าอ่า
ยัง
<laughs>
โอ้โหได้ข่าวว่าขึ้นจอรอหลายคนเลยบัตรซูม
ใช่ใช่ค่ะ
แมนบอข่อยคือบ่เห็นน้องวัว
แมน
โอ้ข่อยเสียดายเด้ ทำไมต้องใส่เสื้อคู่กันด้วยผมข้องใจมากเลย
มันคู่ตรงไหน
นี่เด้อันนี้นี่นี่นี่ทำไมต้องใส่
เอาอีกเอาอีก
เหมือนเหมือนกัน โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคนที่อยู่ทางบ้านรอเราหลายคนเลยในกลุ่มตอนนี้นะคะสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีแฟนคลับเนทตาล
ครับผม
พี่ตาลแล้วก็แฟนคลับบ้าน เอ็น บี ด้วยนะคะ
ผม สสวัสดีครับ ผมเนแฟนเบียร์ครับผม
อี
เมื่อไหร่
อีหลีวะนี่
เมื่อไหร่
แมนแมน
ไม่ช้า
เมื่อตะกี้นะ
อันเนี้ย นำไปอีกสองศูนย์ครับผม โอ้โห เราจะบอกว่า stream live กี่รอบแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่เนี่ย
ครั้งแรก แมนเธอแรกเลยนะคะ
โอ้ stream live เทื่อแรก
แมนค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบ โดนโดนแกงอย่างเงี้ยจะโกรธไหม
ก็มาสิคะ
เอ้ยนี่
ผม
ไม่
ผมผมผมไม่โกรธหรอกครับ แต่ถ้าผมแกล้งคืนอย่าโกรธผมนะ
อย่ากดอ่า
เดี๋ยวพวกคุณจะรู้
ว่า
ว่านรกมีจริง
โอ้
นรกมันก็แค่สไลเดอร์ครับ
นี่
โอ้
มันก็แค่เออเอออ่ะเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละหนูหนูอยากอ่านเม้นต์จังเลยอ่ะมีป่ะ มีคนคอมเมนต์ไหม อ้าวคุณมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ จำรหัสไปก่อน โอ้รหัสหลายตัวด้วยจำไม่ได้อะ เขาบอกว่าไงบ้างว้าวกูดเอ๊ะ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 ไกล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 กันไกลไกลกันไกลไกลกัน
เขา เขา เขาบอกว่าเนสกาแฟทำไมอ้อล้อจัง
อ้อล้อแปลว่าอะไรอ้าวอ้าวอ้าวผู้ใดว่ากูกระทืบนะใครว่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่ภาษาใต้ก็บอกเนสกาแฟหน้าลุนครับหน้าลุน
หน้ารุนแปลว่าอะไรวะ
เออ
แปลว่าน่ารัก
น่ารัก
อุ้ยเอ้ยจริงเหรอ
จริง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 
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยตัวก็เด้อสัวหน้ารุนจังอ้าว
จริง
<laughs> จริงไหมพี่
จริงจริง
จริง
แฟนคลับเราอยู่จังหวัดไหนกันบ้างเนี่ยวันนี้เป็นการ stream live ครั้งที่สองของเนสแต่เป็นครั้งแรกที่เต็มวงเต็มโชว์เต็มรูปแบบเลยจริงๆเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเราจะทำกันได้ไหมได้ได้ไหมพี่
ผมก็เต็มเหมือนกันครับ
ฮะ
เติมมาเต็ม
เติมอะไรอ๋อเติมน้ำมัน
เออเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ต้มไก่ต้มไก่
เอาอีกแล้วกูวนเวียนแต่อย่างนี้อย่างนี้อีกแล้ววนเวียนแต่อย่างนี้แหละในหัวในในหัวในในหัวแปลว่าอะไรพี่เอากูไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกตามเหมือนกันตอนแรกที่เขาเรียกหนูว่ากำนันกำนันคืออะไรกูไม่รู้
คือ คือเขาแต่ก่อนเขาจะเรียกผมว่าลูกพี่แล้วผมบอกไม่ต้องเรียกลูกพี่เราไม่ต้องมีลูกพี่ลูกน้องเราครอบครัวกันเรียกนายหัวไปเลย
อ่า เออ เออหนูต้องเรียกพี่ว่าในหัวไหมในหัวในหัว
หัวอะไร
หัวหัวหัวอะพูดได้ไหม
ได้
หัวนมหัวนม
ครับที่รักไม่พูดบ้างเหรอ
เฮ้ ยที่รักกูเป็นอากาศไปเลยทำไมคุณต้องเรียกกันว่าที่รักด้วย
หยอกหยอก
อืมถ้าหยอกกูเนี่ยเนี่ยเด้อกูบอกห้องเลยเป็นตัวถ้าหยอกกูแบบนี้นะกูจุดเข้าห้องเลยนะรับประกันความซึ้งความฟินความฮาความบ้าค่วามบอของพวกเรานะคะ
ใช แมนค่ะ
สคริปต์เตรียมไว้แล้วแต่เล่นนอกสคริปต์หมดเลย
ใช่ถูกต้อง <laughs>
ใช่ครับ
ซื้อบัตรกันหรือยังใครยังไม่ซื้อพลาดนะคะเพราะว่าเราจะ stream ครั้งละปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะ
สวัสดีสองล้านสองแสนคนครับผม
โอ้คนเบิงสองล้านแม่ stream ครั้งเดียวเลิกเลย
พอเลย
ฮะ
พอเลย
พอเลยแบ่งเงินกันหนีออกนอกประเทศเลยเฮา
<laughs>
ไม่อยู่แล้วนะเฮ้ยนักดนตรีเราเป็นยังไงบ้างยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่เนาะเป็นห่วงนักดนตรีค่ะ
อ่านเม้นบ้างอ่านเม้นบ้าง
อ่านคอมเมนต์นะโอ้อยู่เกาหลีก็มีอยู่ร้อยเอ็ดก็มีเออ
โอ้โห
เออเออเตอเตอเตออยู่ทุกที่เลยนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะอย่าลืมเลยนะคะเดี๋ยวเอางี้ ฝากพวกคุณฝากแฟนคลับหน่อยดิ บางคนเขายังไม่รู้เลยว่าอะไรยังไง
สวัสดีค่ะเอ้ยไม่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากแฟนคลับคนที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ บัตร live stream บัตรธรรมดาราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
ใช่ค่ะ บัตรบัตรซูม
แล้วก็ บัตรซูมราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผม
อุ้ยถูกมากเลยนะพี่เนเอาจริง
ซื้อซื้อบัตรตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้ตอนหกโมงครับผม
อือหือ้
โอ
แอะแอะแอะยับออกไปอีกยับออกไปอีกอย่าใกล้กันอย่าใกล้กันอย่าใกล้กันแห้งอย่าใกล้กันแห้งแม่ยกบอกไม่ไหวแล้วกู ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นว่าให้พี่เนกับครูเบียร์ไปพักผ่อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะโดนพวกเราแกงตั้งแต่คืนนี้จนถึงวัน stream จริงนะคะ
ครับผม
อย่าเครียดเด้ออย่าเครียดเด้อเออ
ครับ ครับ
เรา
อย่ามา
เออ
เราต้องเจอกันคนละหม้อ
อย่ามา อย่ามาเดือกตาใส่นะ
เดี๋ยวเจอกัน
เราต้องเจอกันคนละหม้อเราต้องเจอกันคนละหม้อ
เอ อผมไม่เคยกลัวหรอก ผมบอกเลย ผมบอกเลยเออเขาไปพักผ่อนแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นการซ้อมโชว์นะคะ ซ้อมเพลงด้วย ซ้อมวงด้วยนะคะ เราก็ไม่เจอกันนานนะกับวงเราอะเนาะ เราลืมไปหมดแล้วนะคะ ลืมแม้กระทั่งตั้งขากอง เอาขากองไปให้คีย์บอร์ดดูดิ เออ ลืม ลืมหมดแล้วนะคะ โควิดโดนโพดขออนุญาตซ้อม เดี๋ยวพี่ตาลอยู่ไหนคะ ใคร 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 ใครเล่นไพ่ เอาเลย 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 แน่จริงก็มากลางบนเวทีเลย เอาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นการซ้อมโชว์ ซ้อมเพลงต่างๆ นานาของพวกเรานะคะครั้งแรกที่ทุกคนที่แฟนคลับเราอ่ะแฟนคลับเนทกับพี่ตาลอ่ะ
ครับ
เราเริ่มจากการที่ไม่ถูกกันก่อนนะ
อ่า
เออกูพอใช้กูตีก่อนละกูกูอยู่ไหนก็ได้ขอให้ได้ข่มเหงเขาแฟนคลับให้จิ้นกันจนอยู่ด้วยกันมากี่ปีละหนึ่งสองสามสี่สี่ปีหรือยังวะหรือว่ากูนับคนไหนวะเนี่ยคนไหนเขาหยอกก็นั่นแหละก็
ครับ
เริ่มต้นจากแฟนคลับจับจิ้นด้วยแล้วก็จนได้จนได้
อ่าแล้ววันพรุ่งนี้ไม่ได้มีแค่พวกเรา
ใช่
ยังมีทั้งเนเงินแล้วก็ครูเบียร์นะครับ
ใช่
ผม
ยินดีต้อนรับบ้านแพนด้าด้วยนะคะยินดีต้อนรับ
อ่าเอ็นบีบ้านเอ็น บี
เออแล้วก็ meeting
นะครับ วันนั้นถล่มถล่มเพจผมก็เจอกระจายหมดเลยนะครับ
<laughs> ไม่ได้นอน
ขายพระคนดูประมาณ หนึ่งหมื่น คน
เออ
ซื้ออยู่สองคนวันนั้น
เออนอกนั้นมาถามอะไร
ถามว่าพี่เนเงินไปไหนแล้ว
ก็มีทั้งเรื่องราวตอนที่เนทเรียนหนังสือก่อนจากที่เป็นเด็กหญิงเนทมาเป็นเนทในทุกวันนี้อ่าแล้วก็ทุกก็จะมีหลายเรื่องราวนะคะหลายเรื่องราวที่ทุกคนยังไม่เคยได้เห็น
ครับ ใช่ ครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนการ stream ไลฟ์สดครั้งแรก
ใช่แล้ว
ที่เต็มวงแบบนี้ ไม่ใช่แค่การที่ทุกคนจะมาดูคอนเสิร์ตแต่เนี้ยมันจะมีแบบเรื่องราวแบบให้ทุกคนได้แบบอินร้องไห้เศร้าเสียใจนะคะแล้วก็จะมีแบบ
อ่า เดี๋ยว
เฮฮาสนุกสนานโอ้ครบรถอ่ะครบ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกเยอะแยะเลยตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับใครอยากรู้ใครอยากเห็นอยากดูซื้อบัตรเลยตรงที่ปักหมุดไว้นะครับ
ค่ะ เออ
จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.